มึงจะทำไม
โอ้ยปิดเพลงทำไม
เฮ้ยทำอะไรวะมันทำอะไรอ่ะ
มันเททิ้ง
ไม่
ช็อตเหรอ
เออ
โหโคตรเหี้ยเลยไม่กินก็บอกเดี๋ยวเอ้ย
ไม่กินก็บอกดิ โอ้
ส้นตีนจริง
หัว
เอาไงในเนี้ย
มา
ไง
กูซัดเอง
อย่าโอ้ไม่
ขอหน่อยนึงขอหน่อยนึง
กูพอแล้ว
เฮ้ย
ไม่มึงพอแล้วแต่ว่าข้าวสารไปไหม
กูพอแล้ว
ไม่คุณยังไปไหม ไป
ร้านโคตรมันกูบอกเลยโคตรมันโคตรมันโคตรมัน
มึงพูดแล้วนะ มึงพูดแล้วนะ อ่ะทุกคน 6 คนเราเลี้ยงกัน โอเคนะโอเคนะขายหกนะ
เฮ้ยมึงใส่หน้าอะไร
ตีโอเคไหมโอเค
มึงใส่หน้าอะไรมึงมันใส่หน้ามันใส่หน้าอะไร
มึงโอเคไหม โอเคไหมวันไหนวะ วันที่24 25
แดกดิ
25ไหน เรากลับอ่ะ
ก็คือพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้อ่ะ
ไม่ว่าง ว่าง
ว่าง
มึงจะไม่ว่างได้ไง
เออ
อย่าอ้วกใส่กูนะไม่เอากูไม่บังคับมึงกินแต่มึงต้องไปโอเคปะ
เฮ้ย
ไปหาแฟนบังคับพี่ไม่มีแฟน
เออกีฬาไปห้องน้ำไปห้องน้ำเลย
เออกูขอร้องไปกับเพื่อนอ่ะ
ควายเขาไม่รักหรอกไอ้เหี้ยคนไม่กินเหล้าอ่ะเขาชอบคนกินเหล้า
ไปกับเพื่อนไหนไอ้เหี้ย
เขาชอบคนกินเหล้าเข้าใจเปล่า
กูเลิกก็ได้
อ่า
พวกนี้ตื่นมาน่าจะหิวน้ำเปล่ากันแหละ
อ่ะอ้วกอย่างเงี้ยนะ
มันมือจังวะ
มันมึงคิดไปเองเว้ยเพื่อนมึงคิดไปเอง
จบอะไร
มึงคิดไปเอง มึงกำลังคิดไปเองมันเป็นความรู้สึกที่มึงคิดไปเอง
มันมืดมาก
ไม่มึนไม่มึนกูก็ไม่มึน
หมดแล้วเหรอแล้วหมดแล้วเหรอ
มึงไม่มึน
เออ
ทุกคนเก่งมาก
วายวายวายกันกันอย่ากันไม่เอากัน
กูไม่เมา
มาแล้ว
กูพยายามนิ่งนิ่งอยู่
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ใครให้เปิด MV กูพูดแค่นี้
ขอลิปตันหน่อยดิ
ถ้ามันอ้วก
นิดเดียว พอ
เก่งแล้วทุกคน
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยไปเข้าสารจริงนะเว้ย มึงเป็นคนนำมึงดิวไหม
ดูมีร้านที่ไป
โอเคมึงดิวนะ
แดนแบบมันอ่ะ
โอเค
มีร้านแดนอ่ะให้แดนอ่ะ
ไอ้กันเก็บไพ่ใต้โต๊ะ ไอ้หยิบแก้วหน่อย โอ๊ยใจเขาเมา
อาจไม่ต้องทิ้งตัวก็ได้เมาแบบไปเต้นอ่ะตอนนี้เราอยากเต้นกันใช่ไหม
ไม่ได้เมา
ไม่ได้เมาไงเออ เมาเหี้ยอะไรคนเมาเขาไม่เป็นอย่างนี้คนเมาเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้
เออ
แต่กูไม่มีชุดเลยอ่ะ
คน
เดี๋ยวยืมชุดกูไป
มา
กูก็ไม่มีฟังนะฟังนะ อันเนี้ย อ่อน
กระจอกสัตว์เลยเหี้ย
โคตรกระจอกไอ้เหี้ย40 ดีกรีควย
ควายโคตรเหี้ย
กูไม่จับ
เล็บยาวอ่อน
อย่านะอย่าโยนนะเพื่อนอย่าโยน
โอเคโอเค โอเค
กูไม่อยากเก็บ
แต่กูบอกเลยนะอันเนี้ยปัญญาอ่อน
กูปะ
สมองไม่ดี
ตุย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 
ไอ้อ้วกกูแล้ว
ยังไม่อ้วกนี่อ้วกมึงเหรอเอาอ้วกจริงนี่หว่าเหี้ยมึงอ้วกจริงนี่หว่า
เปล่า จะทิ้ง เฮ้ยลองถ่ายยาดมอะไร
กูเลือกเพลงได้อยู่กูไม่ได้เมา
อันนี้เพลงอะไรเนี่ย
เอ้ยมึงเป็นไงอ่ะ
เบนโพชิตา
ได้อยู่คือ
เบนพอชิตา
พูดอะไรให้มันแบบ
ใช่เหรอ ใช่เหรอเบนพอชิตา กัน กันใคร ใครกัน
เบน
กันใคร
ไอ้เนิร์ด ไอ้นี่คนเหี้ยเลย
อันนี้โฟอีฟ
กูให้มันเด็กนะแกช่วย
อันนี้
มันเด็กเข้าไปแล้วมันบ้วนทิ้ง มันบ้วนทิ้งตรงนี้อ่ะ
ไม่บอกว่าไม่เห็นเมาเลย
กินกินหนมมาหนมนะเหนือหนมเหลืออยู่นี่
กูมึนแล้วกูมึนแล้วกูมึนแล้ว
เฮ้ย บ้วนทิ้งนี้
ไอ้เหี้ยกีบไอ้สัตว์
คนมีกล้องวงจรปิดด้วย
ก็มันปิดอยู่มันปิดอยู่ไม่เป็นไร มันปิดอยู่กิฟ
มึงเก็บแก้วใส่กระเป๋าเลยไหม
เอออยากไปข้าวสารในวันที่กูไม่ป่วยวันนั้นกูป่วย
ก็คือพรุ่งนี้ไงมึงจะไม่ป่วยไงสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
กัน ไหวไหม
ไม่
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยคนที่ไม่กินอ่ะไม่ต้องช่วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ฮอตทูฮอต
ไปทางนี้อ้วกทางนี้
ฮอตทูฮอต
โอ้ย
กูช่วยโฟอีฟ
โอ้ย
กูเจ็บเจ็บขามาก
กูช่วย
ขอน้ำหน่อยได้ไหม
เมื่อกี้กูผิดไป กูพลาดไปไม่น้ำเปล่าน้ำเปล่า เฮ้ย
บอกเลยว่าพรุ่งนี้
มาแล้วเว้ย
พรุ่งนี้9 โมงนะแม่
มีแป้งกูใช่ไหม
หมดแล้วมั้ย
มาดิ
กูมีสติแต่กูไม่รู้ความมันลงไปป่ะ
เฮ้ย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 มือมามือมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้าย
เนี่ยเป็นเสื้อกู
กัน
เฮ้ยโชว์สัตว์สุดท้ายสัตว์สุดท้ายมานี่
การหยิบให้หน่อย การเก็บให้หน่อย เออเก็บให้หน่อย
ฮัทฮัท โอ้โอ้ my god
เก็บได้กูยังไม่เมา เก็บได้
ยาไปมันยาดม
เก็บได้อี
ไอ้
เฮ้ย
ยาดม
ไอเอิญช็อตสุดท้ายมาเลย
มานี่
มาเนี่ยมาเนี่ย test ก่อนว่าเมาจริงป่ะ
เอาไปสั่งได้
กิฟเอาป่ะถ้ายังไม่เมาพอ
ฮะ
เอาไหมลองไหมลองดูไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบสูบ
โอเค
ได้
สิ
เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่
ช็อตสุดท้ายเร็วๆมามามา
เสียงคนแย่ไอ้เหี้ย
ไอเอิญเร็วช็อตสุดท้ายกูก่อน
เฮ้ยหมุนดิ
เนอะ
ไม่ไหว
คนอ่านคิดกับตั้งแต่ตอนนั้น
ป่ะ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 นอนแล้วเดี๋ยวไปนอนแล้วป่ะ
ช็อตสุดท้าย
มา
ช็อตสุดท้าย
มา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 
ไม่ไม่มึงรอบเดียว
ทำนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาเร็ว
เฮ้ยเอิญ
ลุกก่อนลุกก่อนเร็วเอิญลุกแล้ว
ไปเดิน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 ไป
ไอ้ปันได้อ่างไอ้เหี้ย
ใครไอ้สัตว์
มันช่วยโอกาส
เออเร็วเร็วเออไม่เอา
ดูมันช่วยโอกาส
พี่ม็อบเดี๋ยวพี่ม็อบหึงเดี๋ยวพี่ม็อบหึง
เหี้ยอะไร
หมดแล้ว
ไปเร็วมาช็อตสุดท้ายกูขอรอบเดียว
ไม่เอาพอแล้ว
มาเดี๋ยวเราไปนอน
อยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ
ที่เรากลับมาเบล
มาแล้วมันมึงต้องอยู่หน้ากู
มึงด้วยไอ้โอ๊ตเนี่ยไม่
มันไม่ยอมเล่นกันนะ
ไม่เล่นทุกคน
กูอยากเล่น
มาดิ
การรู้คนอื่นลุกมาแล้ว
เร็วมาเดี๋ยวกูช่วยมาหนึ่งสองหนึ่งสองเพื่อนหนึ่งสอง
แล้วแล้วคนอื่นลุกมาแล้วกัน
คนอื่นลุกหมดแล้ว
เอ้ย
มามาเบลมามาเบลเอ้ยมาเบล
คนอื่นลุกมาแล้ว
ลุกไอ้เอิญลุก
เร็วกันลุกแล้วกันลุกกันลุก
เฮ้ยลุกอุ้ยบ้านมืดมากไม่ไหวอ่ะ
เอามึงลุกดิ
มัน
กันลุกแล้วทุกคนลุกแล้ว
ป่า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 มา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 ได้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 
เขาน่าจะป่วยนะครับ อาจจะเป็นแบบไข้หวัดหรืออะไรสักอย่าง
ว่ะกลัวกู
น่าจะป่วยแบบเป็นโรคติดต่อดูดิ
สุดท้ายทุกคน
อาการแม่งเหมือนกันเลยอ่ะ
คัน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 
ไม่เคย
เฮ้ยร้องเพลงได้แต่ยังไม่เมาเนี่ยร้องเพลงได้เนี่ยมาลุกขึ้นมายังไม่เมาหรอกร้องเพลงได้อะมาเลยมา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 
มึงช็อตสุดท้ายกูอยากเล่นเร็ว
กูเลยลุกให้ได้ เกม
เออทำได้เพื่อนเพื่อนทำได้เพื่อน อย่าช่วยเหรออย่าช่วยเหรอโอเคโอเคขึ้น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 
หยิบโทรศัพท์เอิญให้หน่อย
กูอยากพูดกูดูปวดอ่ะ
มึงตลกดีอะ
ได้
มึงคิดว่าตอนนี้ก็แบบมึงหน้ามึงเป็นเงี้ยหน้าเป็นเงี้ยหน้า
เดี๋ยวเฮ้ยมึงกดอัดเนี่ย
กดอ่านนานแล้วเฮีย
อ๋อเหรอ
มาอยู่ที่เดิม
มามาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
มาอยู่ที่เดิม
มา
เฮ้ยถ้าเราเรียนเนี่ยแสดงว่าเรายังมีสติอยู่เว้ย
มามา
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
มันไม่ได้เมาขนาดนั้นไอ้เหี้ย
อยู่ใกล้กันอ่ะ
ไม่ได้มาคนไหน
อย่า
จะอู้ใส่
ปันมารีบมา
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ปันมา
เออ
มาแล้ว
เดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนอนกันป่ะ
มา
เดี๋ยวกูเก็บของเองเดี๋ยวกูกับซีเก็บของเองป่ะ
อันนี้ตรงนี้ไอ้ปันปะ
เออ
ปันอยู่ตรงนี้ปะ
เออกูอยู่นี่
มา
เมยยังไม่ขนาดนั้นหรอกเอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
จับมือกูจับมือกู จับมือ จับมือกู
เอิญ
ไม่อยากเล่นด้วยไม่
ไอ้ปัน
มันแค่ทีเดียวเอิญ
เล่น แค่เดียวก็คือแบบเดียว
ปัน กูอยากเล่น
ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ทีเดียวทำไรวะ ทีเดียวทีเดียว
ลุกขึ้นมา
ทีเดียวมาเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
จำได้ไหมเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
จำได้
กูอยู่ริม
กูอยู่ข้างสติ
เตะมาเตะมาเร็ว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 ไอ้เหี้ยมันจะไอ้เนี่ย
ตีมาเร็วเร็วเร็ว เอาเลยนะ
ดิงดา
ถึงดาว
อะไรอ่ะ
เธอทำแบบ
กูอยู่ข้างสีจำได้สีเพื่อนเหรอ
การเอ้ยเออเร็วเร็วเพื่อนรอเพื่อนรออยู่ข้างสตีฟอยู่ข้างสตีฟ
เออเร็วลง มา พร้อมยัง พร้อมนะ
นะครับ
1 2 3
โอ้เจ็บ
โอ้ยเหี้ยนี่ตอแหลไอ้เหี้ย ตอแหลตอแหล
กูลุกได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทรงว่ะ
กูบอกเลย มึงไปดูต้นคลิปอะ
ไม่เมาขนาดนั้นเพื่อนๆกูเห็นกูบอกเลยไม่ได้เมาขนาดนั้น
ไม่มึงไปดูต้นคลิปเลยกูชูสองนิ้วเหมือนเดิม
ชิบหายละ
อยากให้มันนอนจมกองอ้วก
โอ้ยมันอ้วก
ชิบหายละ
มันอ้วกแล้ว มันอ้วกมันอ้วกไม่เอาไม่เอามึงไอ้กันอ้วกจริง
ใครเก็บบ้วยกัน
กูเดี๋ยวพวกมึงไปนอนเลยเดี๋ยวกูจัดการเอง
มึงไม่เมาเหรอ
เมา
หมายความว่าเดี๋ยวเอามากล้องมาเอากล้องมาหมายความว่าไง
เออเดี๋ยว ไม่เมา
เดี๋ยวลุกนั่ง
เดี๋ยวดูตอนอัดเสร็จ
มันไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเต้นได้อ่ะเอาเลย
โอเคดิ่งดาวดิ่งดาวดิ
ดาว
ดิ่งดาว
ปกติคน ไอ้เหี้ยแซลมอนออกมาเป็นตัวเลย
เฮ้ยมันเสียดายอะกินกลับไปเร็ว
โอ้ยเฮีย กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน ว่าไปดิ
กูลุกได้อย่าช่วยกู
เออไม่ช่วยไม่ช่วยเดี๋ยวขึ้นไปแล้วนะเพื่อนไปละ เฮ้ยอ้วก
มึงนอนกับกูนะกัน
เอาไม่เอาเพื่อนไปด้วยอ่ะ
ช่วยด้วย
อ้าวเหี้ยเฮ้ยอ้วก
เออกูนี่หว่า
ขยักขยง
เฮ้ยขึ้นมาก่อนกัน
เดียว
กัน
เนิร์ด
กันเร็วๆกัน ไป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  ไปเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ดึงได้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 ได้
กูเดินได้มึงอย่าช่วยกู
โอเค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 
อย่าช่วยกู โอ้ยเจ็บ
กัน เอาไป
หยุดมึงอย่าช่วยกู
เอาไม่ช่วยนะกูไม่ช่วยนะ กูไม่ช่วยนะ
ปัน ใส่รองเท้ากิ๊บไปไหน
เดี๋ยวกูจัดการเองแม่
มึงฟังนะ กูแดกเยอะกว่าสตีฟ
เออกูน้อยไปขึ้นไปไป
แต่กูเผ็ดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้คนเดียวเนี่ย
ไปด้วย ไปด้วย
ทีนี้บันไดบันได บันได อาคารไปอาคารขึ้นไป
คนที่อย่างนี้
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
กู
โทรศัพท์กู
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูดูนี่
โทรศัพท์กู
เดี๋ยวขึ้นไปให้เออไปคานไปปะอันตรายเดินอันตรายล้ม ขึ้นไปคานขึ้นไป
เจ็บหัวเข่า
เออ
อย่าขึ้นอย่า
กูคานได้
เฮ้ย
โอ้ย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 
เกือบ
คานได้อยู่ช่วยกู
เออไม่ช่วยไม่ช่วยเพื่อนมึงไม่ได้เมาไอ้สัสใครบอกมึงเมาไอ้เหี้ย
ใช่กูไม่ได้เมา
เฮ้ย เฮ้ยผิดห้องเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้กูไม่ได้ช่วยแล้วแต่ว่ามึงผิดห้องจริง ไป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 
เอาไปห้องน้
ไอ้ยี่กูตลกว่ะไม่ไหวว่ะโอ้เจ็บ
ปวดฉี่
ำห้องน้
เฮ้ยแล้วเพื่อนปวดฉี่ทำไงอะเอา คนเมามากินมันฉี่แล้วปะวะเนี่ย เฮ้ยทำไงอะ
ำฟัง กูแดกเยอะกว่าไอ้พวกเหี้ยนี่กูทำไมกู ต้องเป็นคนเหี้ยอย่าแพมอย่าแพม ขอสั่งทุกคนตัวนี้นะคะ
อย่าตลกอ่ะ
ถอดแว่นก่อนเดี๋ยวแว่นพัง
เอาเอาเอา ไปฉี่ปะ
กูรู้มึงขังกู
เดี๋ยวห้องน้ำอยู่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ฉี่ก่อนเฮ้ยผู้หญิงฉี่ไงวะ เฮ้ย เพื่อนมึงอะมึงมาดูเพื่อนมึงหน่อย
ออกไป
โอเคโอเคโอเค
ออกไป
ไอ้แกยืนฉี่เหรอ
ไม่มีจอย
ไอ้เหี้ย
เที่ยวเมาตีสองไวจัดอะ
อุ้ย กูอยากอ้วกอ่ะ
ไหนวะ
เอา
กดไหนวะ
ได้ไงได้ปะเนี่ย แต่กูไม่ช่วยมึงนะกูด่าไม่เฉยเฮ้ย เฮ้ยกูอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไม่เอานะ
ไม่ใส่กางเกง
อ๋อโอเคโอเค
อะไร
นึกว่ามันถอดกางเกง
เดี๋ยวรัดคอตาย
ไม่ใช่มาผมว่า
ทำไมกันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เอิญ
กันเรานอนด้วยกันนะเว้ย
แกต้องกินอ่ะ
เรานอนด้วยกันนะเว้ย
แกต้องกินอ่ะ
กูหน่อยดิ ไม่ได้เออ
ชิบหายละ
โอ้ยที่นอนนะเว้ย
ชิบหายละ
มึงโอ้หมดยางกัน
ห้องน้ำ
เอ้ยแบบ
มึงพามาเข้าห้องน้ำดิ
เอิญสายชาร์จอยู่ไหน
มึงอย่าอ้วกกันดิกูจะอ้วกตามเนี่ย
อืม อืม
ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์เสียงวะ
นอนนี่เหรอกิฟ กิฟจะนอนนี่จริงเหรอ
ไม่เอา
โอเค
ล้างหน้า ไอ้เกดมาล้างหน้าให้มันดี
เพื่อนล้างเองได้เพื่อนไม่ได้เมา ปวดเยี่ยวจังเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็ออกได้ไหมอ่ะ
แล้วกูทำไง
จะดูจูก็เหรอ
ทำไมปันไม่เมาวะ
เมา
กูเคยดูแล้ว
ป่ะ
มึงเชื่อกูป่ะ
ทำไมมันไม่เมาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท้องตาย
เออ อืม แบตเหลือขีดเดียวแล้วไอ้เนี่ย ถ้าตัดไปอะ
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
ใส่ชาร์จไหน
ไม่รู้
เออ
สามแย่จัง
การเนี่ยอ้วกลงเตียงนะกูว่าเหรอ
เพื่อนเมจิสีน้ำเงิน
ไป
90อยู่ไหน
ไปไปอ้วกไหมอ้วกไหมอ้วกไหมไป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 
เฮ้ยกูอยากถ่ายรูปอ่ะ
โอ้ยคุยเอ้ย
ไม่กูกลัวอ้วกอ่ะ
มึงอ้วกไปแล้ว อ้วกไปยัง
เอ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่าย
ไม่ได้ถ่าย
อุบาทอุบาทอุบาท
ถ่ายเหี้ยอะไรใครถ่ายไอ้สัตว์เพื่อนตัวเอง
มึงบอกเพื่อนมึงเลย มึงบอกเพื่อนมึงเลย
รอดักเลย รอดักที่ห้องน้ำเลย
ใครถ่ายไอ้สัตว์
รอดักที่ห้องน้ำเลยมีคนอ้วกแน่นอน
สตีฟเอ้ยไม่ใช่
กูยังไม่เมา
สายชาร์จกูอะ
อยู่ไหน
ไม่รู้ สายชาร์จ เพื่อนหมึกเสียเงิน
เชี่ยแบบกูหมด
ไม่รู้ชาร์จก่อนแล้วกัน
มันไม่ลงอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ลงหน่อยสิ
พรุ่งนี้9 โมงนะเพื่อน
โอ้ย
แล้ว
เครื่องใครเนื้อตั้งแล้วใช่ปะ
เออแต่ว่าสายชาร์จกูอยู่ไหน
มึงพอได้อยู่แหละ
กิฟชาร์จแล้วตอนที่เราปัน
ไม่
จะได้จะได้
สายชาร์จกูอะ
ชาร์จแล้วช่างแม่งมันใส่ชาร์จใครไม่รู้
เออกูอยากได้สายชาร์จตัวเองอะ
นอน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 
iPad กูอะ
เออเดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวดูให้
มึง เกาบอกว่าถ้านอนแล้วให้บอกอ่ะ
เก้าไหน
มึงบอก
นับเก้าเหรอ
ไม่ใช่บอกให้หน่อยดิ
เดี๋ยวบอกให้นะ อ๋อผมก็ทำเสียงไปเหรอเฮ้ย ก็สวัสดีครับผมไม่ได้เป็นอะไรกับเนิร์ดนะครับแต่ว่ายังไม่นอนนะครับ
บอกว่านอนแล้วบอก
นอนแล้วครับผมเนิร์ดเมาครับขอโทษครับ สวัสดีครับ
ฉันเลย
โอเค
อะไร ไม่งั้นกูปลุกกูตั้งปลุกแล้วมึงกูตั้งปลุกแล้ว เชี่ยกูเมาแล้ว โคตรดีเลยว่ะ ไม่ลงอ่ะ
อะไร
เหม็น
ฮะ
เหม็น
เอา
เหม็น
เฮ้ย
เอาทำอะไรวะ
อ้วกลงอ่ะ
ชิบหายแล้วดีขึ้นไหมกัน
เปิดน้ำทิ้งไว้เปิดน้ำทิ้งไว้เลย
มันไม่ได้เปิดนี่ดิ ไม่ต้องอ่ะการ อ้วกเสร็จยัง อ้วกเสร็จยัง
เอาแล้ว
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม เฮ้ยเดี๋ยว แขนมึง
เฮ้ยมันไม่ให้เนิร์ดนอนข้างฝั่งของได้เนิร์ด
เนิร์ดไปฟังอีกฝั่งหนึ่งดิ ไป
จะได้ลงไปอ้วกง่าย
ชิบหายละ
อย่าปล่อยกู
ท่าแปลก
ปล่อยกู
ไม่แปลก
ปล่อยกู
ช่วยด้วยใครได้ใครได้ช่วยด้วยเอาเสื้อในให้หน่อย
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
ไออีฟอยู่ไหนอ่ะอีฟอ่ะอีฟ
อะไร
อีฟอ่ะ
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
เสื้อในให้หน่อย
ฮะ
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
มี
โทรศัพท์เหรอเอ้ยเดี๋ยวหามาให้นะนอนไปก่อน
โอ้ยใครแดกเยอะกันวะเนี่ยโอ้ย
จิงเก้าจิงเก้า
จริงด้
โทรศัพท์เอาทำอะไรบอกแฟนเหรอ
โอเคแล้วกูหลับแล้ว
ไม่อ๋อโอเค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 เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ต้องบอกใช่ไหม
บอกแฟนเหรอโอเคเดี๋ยวบอกให้นะ
บอกว่ารักด้วย
เมื่อกี้บอกก้าวไปยัง
บอกพี่เขาชื่ออะไรนะ
พี่ลอม
พี่ลอมเหรอพี่ลอมครับ การรัก การรักพี่ลอมนะครับ
กดล็อกโทรศัพท์
เมื่อกี้มึงบอกก้าวไป
โอ้ตลกว่ะมีแฟนแล้วบอกรักแฟนอะไรวะ
แล้วมึงอาจจะบอกไอ้เป้เปล่า
ไม่ต้องบอก
ปันค่ะไอการบอกพี่รอมเองพรุ่งนี้นะคงไม่ยอมปลดล็อกโทรศัพท์
ใครพูดวะ
มึงไอ้เหี้ย
ใครพูด
รหัสอะไรรหัสอะไร
ไม่รู้
อ้าวเหี้ยเอ้ย
ตื่นมาคุยกันเองนะคะคนมีแฟน
เออแฟนไม่ว่าหรอก อยู่ทั้ง7 คน
เมื่อกี้บอกก้าวแล้วใช่ไหม
บอกแล้วว่าสวัสดีครับ เนิร์ดผมไม่ได้เป็นอะไรกับเนิร์ด
ไม่ได้ล้างหน้าเลย
ช่างมันคิดอะไรเยอะแยะไอ้เหี้ยปิดไฟดีจัดจ้า
ปิดไฟ
อะไรชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้ว ไอ้กิฟชาร์จแล้วนะ เดินใช้แบตไหม
ว่า
เดินใช้แบตโทรศัพท์
แล้ว
เดี๋ยวจัดการให้
ไหมเห็นไหมล่ะ
เดินชาร์จแล้ว
มีอะไร
เฮ้ยเรียกทำไมโลกมัน
เฮ้ย อย่านะกัน
โลกมันหมุน
อย่านะกัน
โลกมันหมุนเกินไปแอร์ก็ร้อนมาก
ชิบหายไอสัตว์
แอร์ร้อน
อ้วกเหรออ้วกเหรอ ป่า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 
กูทำไมวะกูอ้วกที่เรือแหละ
กดโถส้วมไปเลยกดโถส้วมไปเลยโอ๊ยร้อน